ดี นี่ร้านนี่เหรอ ฮะ
ป๊าป๊าลูกโป่ง
ร้านนี้เหรอ
ป๊าป๊าลูกโป่ง
โอวัลติน โอวัลตินเหรอ โอวัลตินค่ะ
ป๊าป๊าลูกโป่ง
โอวัลตินเหรอ โอวัลติน
น้องพลอยเห็นลูกโป่งอ่ะ
เออไหนไหนไหนไปดูดิ
ลูกโป่งมันอยู่ตรงนั้น
ไหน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  ไหนเห็นไหม นี่อะไรนี่ลูกบอล
ลูกโป่ง
โอวัลตินเหรอ โอวัลตินเย็นเนาะ
ร้านนี้ร้านนี้มีลูกโป่งนะ
โอวัลติน โอวัลตินค่ะยาย บรรยากาศค่ะบรรยากาศ บรรยากาศใน ตลาดโต้รุ่งนะ ตลาดโต้รุ่งตลาดใหญ่ครับ อันนี้ผัดไทยฮะยืนต่อแถวใช่ไหมผัดไทย ร้านนี้ร้านเก่าร้านแก่เมืองสุรินทร์นะต่อแถวใช่ไหม <laughs> ยืนต่อแถวเลยนะวันนี้เราไม่กินนะเรามาซื้อโอวัลตินน้องพลอย มาซื้อส้มเนาะ นี่โต้รุ่งครับโต้รุ่ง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  เอาเอาตังค์ไปจ่ายเอา โต้รุ่งโต้รุ่งยี่สิบห้าบาทเดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อนดิ ยายไม่เอาของมาให้เลย เออวันตินเย็น นี่ ไปนี่ยืนทางนี้ยืนทางนี้พอยืนทางนี้ บรรยากาศครับตลาดใหญ่เมืองสุรินทร์เนี่ยไม่มันจะหอมมันจะโตเก็บไว้ดีๆเอาไว้จ่ายยาย ร้านนี้ขายดีร้านเก่าร้านแก่ตลาดใหญ่ครับเมืองสุรินทร์ เย็นนี้ครับวันศุกร์ คึกคักครับตลาด เอาไปให้ยายเร็วจ่ายถ้ายายยี่สิบห้าบาทใช่ไหมฮะเนี่ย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  โอ้ยปลา
อ่าอ่าถือดีๆลูกถือดีๆเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวไม่ได้กินอ่า
ปลาถือไปถือไปก่อนครับกินมารถ โอ้ยชิมกันเนาะ ชิมเลย ปลาเดินไปเดินดีๆระวังหก ดู บรรยากาศครับตลาด อันนี้ผัดไทยร้านผัดไทยนะ โอ้โห อร่อยแล้วดิ